สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC BallThai กินเที่ยวดูบอลวันนี้นะคะ เราจะพามานี่ค่ะ อันบล็อกกระเป๋านะคะ กระเป๋าใส่กล้องนะคะ กระเป๋าที่เราสั่งมาเนี่ยจากเอ่อ โฟโต้ไฟล์นะคะ หน้าตามันจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะไป ดูนะคะ กระเป๋าของเราเนี่ยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe FC BallThai กินเที่ยวดูบอลให้ด้วยนะคะอ๋อแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ ค่ะ และนี่ก็คือของนะคะกระเป๋านะคะ กระเป๋าใส่กล้องนะคะ ที่เราสั่งมาจาก โฟโต้ไฟล์นะคะ ร้านที่เราสั่งมานะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะคะว่าอ๋อเดี๋ยวใส่ไว้คืนแล้วกัน เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะคะว่ากระเป๋าที่เราสั่งมาเนี่ยนะคะ มันจะสวยขนาดไหน นี่นะคะ แพ็คมาอย่างดีเลยนะคะ แล้วจะบอกว่าร้านนี้เขารับประกันด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวเลย ว่าจะได้ของไม่ดี เพราะว่าร้านนี้นะคะ ลองไป search ดูทาง YouTube ก็ได้เนาะ มันจะมีข้อมูลทุกอย่างเลยนะคะ นี่ ว้าว ที่เราสั่งมาก็คือจะเป็น กระเป๋าสีเขียวยกไงวะ โอ้ my god อึ๊บ รู้แล้วทำไมมันไม่ออก มันติดตรงนี้ แมว นี่ค่ะทุกคน ปึ๊บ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  นี่ค่ะ กระเป๋าค่ะ กระเป๋าใส่กล้องนะคะ ไฮไลท์ นะคะ ที่เราสั่งมาจากโฟโต้ไฟล์นะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดดูข้างในกันค่ะ ว่าหน้าตาข้างในเป็นยังไงคะ นี่ค่ะทุกคนก็จะเห็นว่าดีไซน์เนี่ยค่อนข้างจะสวยมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวตั้งให้ดูนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เขาก็จะมีที่เปิดอยู่ตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห อ่ะเดี๋ยวหาอย่างนี้ ดูนะคะ ด้านในเนี่ยนะคะเขาก็จะบุโฟมฟองน้ำ นะคะ แล้วเขาก็ จะมีเป็นช่องๆนะคะ ไว้สำหรับใส่กล้องใส่เลนส์อันนี้เนี่ยเราสามารถแกะได้นะคะ เนี่ยค่ะ เราสามารถแกะได้นะคะว่าสมมติว่ากล้องเราเนี่ยใหญ่แค่ไหนใช่ไหมเราก็ใส่ปุ๊บลงไปในช่องเลนส์เราใหญ่แค่ไหนเราก็สามารถถอดออกได้นะคะ อันนี้นะคะ เป็นอะไร <laughs> อะไรที่เขาให้มา นี่ค่ะ ก็ข้างในก็จะเป็นนี่ ก็คือเอาง่ายๆมันก็คือการกระแทกนะคะ อย่างดีเลย แล้วจะบอกว่าฟองน้ำนี่แบบว่าหนามากๆนะคะ บุมาอย่างดีเลยนะคะ นี่ก็อันนี้อันนี้ก็คือด้านในเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ราคาก็ไม่แรงเท่าไหร่นะคะสำหรับเออช่างภาพนะคะ ที่สนใจนะคะก็ลองไปเซิร์ชดูนะนะคะ แล้วเวลาเราแบบว่าเมื่อยใช่ไหมเราก็นั่งได้ด้วยแหละทุกคน รับน้ำหนักได้ประมาณร้อยกิโลอ่ะ เนี่ยเห็นไหมมันสุดยอดจริงๆ เดี๋ยวตั้งให้ดูข้างล่างก็ได้ค่ะ นั่ง นั่งแบบนี้ นั่งแบบที่หนึ่ง แบบนี้ก็ได้นะคะ นี่นะคะ หรือเป็นแบบนี้ก็ได้ เวลาเราไปนั่งถ่ายรูปใช่ไหมไม่มีเก้าอี้เราก็จะจะนั่งแบบอย่างนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ว่าเราจะถนัดแบบไหน แล้วก็นี่ค่ะ มันมีอันนี้ด้วยนะคะ ที่ลากแกะวะอ่า <laughs> นี่ค่ะ ไปไหนก็แบบสบายลากไปอย่างเดียวเลย เห็นไหมปึ๊บ นี่นะคะ ตรงนี้ นี่ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้กดมาปึ๊บ แล้วเราก็ค่อยดึงนะคะ แล้วอันนี้ก็คือมันล็อกแล้วนะคะนี่สวยไหมคะทุกคน ใบใหญ่มาก เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้ากระเป๋าไฮไลท์ตัวนี้นะคะจากโฟโต้ไฟล์นะคะ ก็ค่อนข้างแบบสมบุกสมบัน แข็งแรงทนทานนะคะ ถ้าทุกคนนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ FC BallThai กินเที่ยวดูบอลค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันนะคะ